สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาพบกันต่อในคลิปที่ 3 นะคะ วันนี้ครูดิวก็จะมาสอนในเนื้อหาที่ต่อเนื่องจาก ชั่วโมงคลิปที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนเกี่ยวกับจำนวนเต็มนะคะ จำนวนเต็มครูจะอธิบายให้นักเรียนทบทวนให้นักเรียนฟังบนเส้นจำนวนนะคะ บนเส้นจำนวนก็จะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาของศูนย์อยู่ทางนี้นะคะจะมีค่าเป็นบวกเสมอก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ จำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายของศูนย์ก็คือฝั่งนี้นะคะจะเป็นจำนวนเต็มลบ นะคะ ตรงกลางก็คือศูนย์ และจำนวนที่อยู่ทางขวาจะต้องมีค่ามากกว่าทางซ้ายเสมอนะคะเน้นเลยว่า จำนวนที่อยู่ทางขวาต้องมีค่ามากกว่าทางซ้ายเสมอนะคะ เรามาดูการเขียนจำนวนเต็มกันเลยนะคะ การเขียนจำนวนเต็ม เมื่อกี้นักเรียนก็พอรู้แล้วมันจำนวนเต็มก็แบ่งออกเป็น3อย่างนะคะมีเต็มบวก มีศูนย์แล้วก็มีเต็มลบ เดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีเขียวนะคะแทนจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มบวกเดี๋ยวครูจะระบายจำนวนเต็มบวกนะคะก็จะมีอะไรบ้างนักเรียนก็มาดู จากตรงนี้นักเรียนก็ไล่ดูนะคะ -1ไม่ใช่0ไม่ใช่100ส่วน2ตรงนี้100ส่วน2นักเรียนก็รู้แล้วว่ามันมีค่าเป็น50นักเรียนก็วงเลยนะคะอันนี้คือเต็มบวกต่อไป7 3.0 ใช่-3ไม่ใช่ติดลบก็ตัดทิ้งเลยนะคะ51ใช่6ส่วน6ตัดกันแล้วก็มีค่าเป็น1อันนี้ก็คือจำนวนเต็มบวก99ใช่4ใช่ ไหนอีก 10.0 ตรงนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกนะคะต่อไปสุดท้ายอันนี้ลองตัดดู4 1 4 4 9 36โอเคลงตัวดังนั้นตรงนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนะคะ ครูก็ไล่ดูแต่ละตัวหมดแล้วนะคะต่อไปครูจะใช้ปากกาสีฟ้านะคะแทนจำนวนเต็มลบค่ะมีอะไรบ้างที่มีลบวางอยู่ข้างหน้าคือจำนวนเต็มลบนะคะใช่ไหมคะดูง่ายเลยมี-1 -3 -13 -24หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะสุดท้ายก็คือ0อันไหนมีค่าเป็น0ครูจะใช้สีชมพูนะคะอันนี้0อะไรอีก0ส่วน5ก็มีค่าเป็น0ก็ประมาณนี้นะคะคือจำแนกจำนวนเต็มแต่ละแบบนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู ตัวอย่างที่2นะคะ จงเขียนจำนวน5จำนวนตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ต่อไปนี้ข้อที่1จำนวนที่ต่อจาก0จำนวนที่ต่อจาก0โดยลดลงทีละ3นักเรียนก็มาดูที่ต่อจาก0ลดลงทีละ3ถ้าบอกว่าลดลงก็ต้องไปทางซ้ายก็คือมีค่าน้อยลงใช่ไหมคะทีละ3นักเรียนก็ดูนะคะทีละ3ก็นับจาก0ตรงนี้คือ0 1 2 3ก็เป็นตัวนี้นับต่อ1 2 3 1 2 3แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเขาต้องการ5จำนวนดังนั้นก็เป็น ไปแบบนี้ ลดลงทีละ3นะคะ ดังนั้นจำนวนที่จะได้ก็คือ ต่อจาก0 5จำนวนใช่ไหมคะลดลงทีละ3ก็เป็น-3 -6 -9 -12แล้วก็สุดท้าย-15นะคะคือจำนวนเหล่านี้นี่เอง ต่อไป นักเรียนมาดูข้อที่2พร้อมครูต่อนะคะ ต่อจาก7โดยลดลงทีละ4ครั้งนี้ลดลงทีละ4นักเรียนก็ดูตั้งแต่7ไปลดลงทีละ4นับ1 2 3 4ตัวนี้1 2 3 4ตัวนี้1 2 3 4นับต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นลูกก็จะได้ แบบนี้ ขอโทษนะคะ1 2 3 4นี้ มาถึงตรงนี้มีแค่3มันต้องอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ต่อเลยนะคะไม่ใช่ว่าครูหมดแล้วไม่มีจริงๆมันมีนักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะบนเส้นจำนวนถ้ามีลูกศร2หัวไปกับ2หัวแบบนี้คือทั้งซ้ายและขวาก็คือ มีค่า ต่อไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะดังนั้นจำนวนก็จะมีจาก7ก็ต้องเป็น3 -1 -5 -9แล้วก็-13นะคะ5จำนวนโดยลดลง ทีละ4นะคะต่อจาก7ก็จะได้ดังนี้นะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ จงเขียนจำนวน5จำนวนตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ต่อไปนี้ข้อที่3บอกว่าจำนวนที่ต่อจาก-5โดยเพิ่มขึ้นทีละ2นักเรียนสังเกตนะคะตอนนี้เขาใช้คำว่าเพิ่มขึ้นนะคะถ้าใช้คำว่าเพิ่มขึ้นก็ต้องไปทางขวามือนะคะจาก-5 -5อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนี้นักเรียนก็ไล่ไปเลยค่ะเพิ่มขึ้นทีละ2ก็จะได้แบบนี้ อ้าวไปต่อทีละ2นะคะ ดังนั้น5จำนวนก็จะต้องเป็น-3 -1 1 3 5แบบนี้นะคะ จากตัวอย่างทั้งหมดที่ครูให้นักเรียนไปนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าโจทย์บอกว่ามีค่าเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นก็ต้องไปทางขวาค่าก็จะต้องมีค่ามากใช่ไหมคะถ้าลดลง ลูกศรบนเส้นจำนวนก็จะต้องไปทางซ้ายก็คือมีค่าลดลงนะคะนี่คือการ เขียนจำนวน เต็มนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะครูก็มีภาระงานที่จะมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ที่1นะคะข้อ3ถึงข้อ5ใหญ่ในหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูมี เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ